เอาสบายดีท่านผู้ชมเนาะอ่าถือว่าคลิปนี้โดยโดยเป็นคลิปที่บ่าวบุญนำจะไปกินข้าวกินน้ำนำพี่น้องเผ่าตองเหลือง อันนี้คือจุดที่บ่าวบุญนำได้มานอนพักผ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะหาเงินหาคำจังซี่แหละช่วยเหลือเขาเจ้าอ่าต้องได้อ่าบุกบืนจังซี่แหละพี่น้องอดทนไปเนาะอ่าเชื่อแน่ว่ามีมื้อนึงข้างหน้าอาจจะอ่าทุกอย่างจะดีขึ้นแล้วล่ะแต่มื้อนี้บ่าวบุญนำขออดทนเอ่ออยู่กับดินกินกับหญ้าไปก่อนเนาะจังว่าตอนนี้หลังจากที่เขาเจ้าไปหาอยู่หากินมาแล้วเจ้าก็ตั้งอยู่พอกินเนาะดังคลิปที่แล้วที่อ่าได้อ่าให้ทุกท่านได้เบิ่งเนาะจะไปก็จะได้ไปกินข้าวนำกันพี่น้องเลยเนาะไปพุ่นน่ะไปพบกันที่พุ่นพี่น้องเลยไปมานี่กินข้าวก้านเนาะกินมักปี้พี่น้องกินแซ่บๆแต่บ่าวบุญนำก็ลงมาแต่เช้าก็ไปเบิ่งงัวเบิ่งอีหยังต่างๆก็จนบ่ได้ล้างหน้าพี่น้องเลยก็คือว่าจะกินข้าวก่อนจึงล้างมันแล้วเวียกบาเดียวพี่น้อง <laughs> โอ้สาวอ่อนนี่นะมักเข้ากันเว้ยกินข้าวแล้วก็จะมีหลายกิจกรรมเนาะตัดผมเบาเอกตั้งเฮือนเบาเอกแล้วถ้าทีมงานมานี่เบาสักจึกกับเบาขี้แก้วสิมาได้นำอันนั้นฟังนั้นเด้พอมันไทยเด้มุกเด้
เออมันใช้ไปไปเบิ่ง
เออ
กันกินน้ำกัน
แม่มากินนำกันเลยไหมมามากินข้าวสามัคคีกันไหม
มากินนำกันน่ะ
มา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 ไว้เออ
มากิน
สันเฮาก็กินก่อนก่อนสันนะมะเข้าก่อนเนาะไปเข้านำกันบัดนี้
เฮาจับแล้วเฮาซักอยู่หันมันทง
มาเนี่ย
เออบ่วงนั่นนี่ไปกินข้าวนำกันเด้อทุกคนเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> โอ้คนซ่อนโลคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยคือเห็นสมัยแต่ก่อนเนาะข้าวกินน้ำนำกันวันนี้ก็ได้
มือ
อาทิตย์ตั้งกองมื้อนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อพอมาคนเดียวจังซี่แหละพี่น้องเอ้ย
เรื่องก็บ่มีจักการ
โมวิจการซ้ำอีแม่มันจ้างเกลือ ไปตับตับติ๊กเลย
ไหนเขากิน
เออน้องกินให้เลย โอ้ยแม่มันจางเกลือ
แล้วจับเกลือ
นี่จะจ้าง จ้างเกลือก็เอาซื้อแม่เกลือ
บ่ว่า สามุก แม่เด้ แม่บ่มากินลูกนี่แม่แม่เฮียมากินกันเอาอันนั้นมาติ๊กกินเนี่ยมากินเนาะ
กินน้ำลูกหันน้ำพัวหัน
เออ
เขาคิดลูกเขากินอยู่นี้
แม่น
แม่น
นางสัตว์นางแปะพวกอันเด้อ เออไอเอ็กมานี่ยำมานี่นางหันเออ อ่ะพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำกันเด้อ โอ้อันนี้มันลัดดอก
เนาะ
นี่ต่อ
เกลือเป็นนัวพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ครับโอ้ ครับครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อืม อืม อืมนี่เอ็กเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย สิว่าอยู่สุฟังแซ่บแซ่บพี่น้อง แซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ขากองนี่ก็ได้คือว่ายืดยืดนั่นนี่ โอ้ครอบครัวนั่นก็กินอยู่เบื้องนั้นพุ่น กินได้บ่อีกนะ
แท้ เลิกลง
แล้วนรก็แซ่บเนาะ
น่าจะแซ่บ แซ่บ อ้าว
ทนเด้อจิ้มเจ้าหน่อยก็ได้กินปลาแหละ
จักหน่อยก็ได้กินปลาละ
เฮ็ดบอนซะแล้วก็ไปเอามาเปมาขึ้นมาไว้บัดนี้ เอาปล่อยไว้ จะกินตัวได้แล้วจะไปจับ
ไปจับหมักเลย พอเลยนี่คุดนี้
อืม คุณเฮ็ดบอนดีๆเนาะ
เฮ็ดให้ดีๆ
เดี๋ยวนะก็
อืม
อยากปลาก็ งมจับมาต้มกิน
อืม คดีแพทย์มากะ ให้แพทย์กินได้เด้อ
มันอีแพทย์มากอ่ะ อีแพทย์บ่มีกินก็เอาฮื้อให้มันกินจับเอาฮื้อให้มันกิน
อันผู้เฒ่าจับบ่เป็นกะจับให้มัน
อืมจับให้มัน กับเขาแต่เอาให้มันกิน
อืม
มันแค่จะบ่อยู่ก็ไป
บ่อยู่แล้วเขาไปพุ่นนั่นแหละ
เจ้าเครื่องอยู่นี่หมดก่อน
อืม
เครื่องเขาอยู่นี่หมด
อืมเขาอยู่หมด
อืม
เขาไปโลก
ไปโลกมันก็มาแหละ
อืม นึกนึกมา
อืม
เขาไปชักอ้นเต้ห้วยห้อย
เขาไปชอกอ้นไปหุยห้อยพุ่นนั่นแหละ
เนาะ
อืม
เวชนาน
อืม
หุยชนะไปหุยห้างแดเขาก็ไป
อืมไปฮอดอยู่นี่
อืม
เขาไปเก้งโอ้ยเพจ
โอ้
เขาบ่มีลูกเขาไปเก้ง
เนาะ
อืม เขามีอันมีลูกเขาไปแกไปบ่ร้อน หากร้อนบ่ได้จังไป
บ่ไปแล้วไม่ลูกเมื่อต้นสั้นลูก
อืมเมื่อย
ต้นลูก
บ่ลูก
อืม
โอ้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 
อืมแม่น่ะ
โอ้
อืมโดนแล้วบ่ได้กินแซ่บเว้ย
อืม อืม ฮะ อืม
มันนี่หาอันสักจึกหาไอ้แก้วซื้อ แอบเข้าซื้ออันป่งเขา
อืม อืมพวกเขา
อืมซื้อมาแล้วกำลังเอามาแล้ว
อืมคือมา
ช่วยๆก็ฮอตละ
อืมช่วยๆก็ฮอดละ
ช่วยแล้วก็มา
อืม
ช่วยมากก็เฮ็ดเฮือนเนาะ
อืมเห็นเหือน
เฮ็ดเฮือนให้
เห็นไอ้ก่อนเนาะ
อืม
ยังอยู่เสิร์อีก ลุ่มมัน
ลืม
ลุ่มเนาะแป้งเนาะ
อืม
แป้งเลยก็ได้นะ แป้งเลยเนาะ
ยังเลย
เหล็กตะปูก็มีอยู่นี่แหละเนาะ
อืม
ใช้เหล็กตะปูหนึ่งสอง เอาสามสี่ห้าหกตะปูหกดอก
อันแป้งลุ่มหั่นเฮ็ดขึ้นลุ่มหั่นก็เฮ็ดนอกป่านี้
อืม
แล้วบักปักขึ้นแล้วก็เอามาใช้นาวเนี่ยชุบนี้
อืมจุดต่อไป
ลงไปพุ่น
เฮ็ดนี่เฮ็ดเฮือนนะพ่อก่อนเฮ็ดเฮือนเอ๊ะก่อนเนาะ
อืม
แล้วต่อไปจะเฮ็ดเฮือนพอกิ้งเนาะ
อืม
พอกิ้งอยู่นี่ก่อนก็ได้เนาะ
อืมนี่ก่อน เลยเฮ็ดเทื่อเฮ็ดเอกขึ้นก่อน
อืม หรือว่า หรือว่าเฮ็ดเฮือนหาพอกิ้งเฮือนใหญ่ๆแล้วอันนี้เอาไว้ให้เอกบ่
จัก
เฮ็ดอีกก่อนก็ได้เนาะ อดอดนะ หนึ่งเขาก็เป็นแล้ว ซิกเขาก็เป็นแล้วพี่น้อง
ที่เขาก็เป็นแหละลูก
พุทธซิกซิกน่ะ พ่อบ่ซิกเป็นเด้อ แม่ก็บ่เป็นเด้อ
แม่ก็เป็นเยอะเฮาก็เป็น
เป็นเด้อ
บ่เป็น
เงียนเด้อเฮ็ดซั่นเฮ็ดซั่นนี่แล้วก็
เป็นโอ้
เป็นไงน่ะ อืมคนนึงเป็นแล้วก็ได้ละซ้อนกัน
ช้อนกัน
อืม อืม
แกงนี่บอกเฮ็ดแม่เฮ็ดทำเป็นบอกเฮ็ดเฮ็ด
อืม อืมเด้อ
น่าก็ต้องขึ้นเขาก่อน
หาไอ้อุ้มบุญรอดบ่ หาไอ้อุ้มบ่ หาไอ้อุ้มบ่
อะฮึไออุ้มเลย
พอที่กินข้าวยากเนาะ
อืมกินข้าวยากเด้อ
หาพ่ออุ้ม เอ้ย เอ้ยโย อืม น้องเอ้ย อ่าตอนนี้ได้อุ้มบุญรอดแล้ว เอา อ่าเบิ่งนำกันเด้อ นี่บุญรอดสวยจังเลย <laughs> สวยจังเลยเนาะ อืมมา วิช ป้าป้าเนี่ย ป้าป้าเนี่ย ป้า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 พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อืม แค่ออกสองเล่มมาเด้อแค่ออกสองเล่มมาเด้อเนาะอืม อืมกินข้าวเด้อนี่พี่น้อยกินข้าวกับแกงปีแกงแกงละดอแล้วก็อ่าละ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 นอร์
นอร์
นอร์เนาะ
นอร์
ละนอร์กินแกงมักปีกับแกงเต้าพี่น้องแซ่บแซ่บอู้สติ๊กนอนกินคนเดียวเลยอู้แซ่บเดี๋ยวพอดีเลยซีมือสติ๊กแกงเนาะแซ่บพี่น้องพอดีเกลือเป็นงอเลยไปไปเบิ่งซองไม่รู้คนหุ่นไปมันรับไปพอเนาะละนอร์ละนอร์ละละดออืออันนี้บ่มีหม้อนึงเนาะเจ้าเอาเนาะเจ้าเอาหม้อหม้อนึงอยู่อันพุติอยู่ห้วยเมียงเด้อมาได้ไปเอาเด้อได้เห็นเฮือนงามแล้วจึงไปเอาเนาะเฮ้ยเช่ไปหมดเลยไปน่าฮักเด้พี่น้องเอ้ยน่าฮักหลายลูกสาวมุกกินข้าวอีพ่อกินอิ่มแล้วก็โอ้มีแจ่วอีกโคกแท้อยู่ห้วยเมียงมันเอาโคกน่ะเนาะอืมกินข้าวกินน้ำกันไปนั่งลิ้นนี่นะลูกเนาะภาพบรรยากาศพี่น้องเอ้ยอีหยะอีหยะละดอละยึกเนาะละยึกละดออืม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 นี่มากำหูเด้อลูกเด้อป้าป้าว่าดูว่าป้าป้าดูป้าป้าอืมป้าป้าพยายามเอาเฮียงกันเสร็จเลยพี่น้อง เอ ไอ จังบกกดจับได้เนาะป้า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 ว่าไหมป้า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 อืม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 เป็นแบบตาโตดังโมพี่น้องพยายามบีบมาแต่น้อยไปเลยพี่น้องเอ้ยอืมเนาะนี่อืมอุ้ยอืมจุ๊บหนึ่งอืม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 บ้าอืมอืมเจ้าเด็กหญิงอยู่ในป่าโอ้บอกอีกมาละกินข้าวอิ่มแล้วบอกอีกนะ อืม ปึ้ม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 ไปเหาะอุ้มดีๆก่อน ยันตกละเอ้ยยะอืม อืม นี่สาวเลี้ยงงัวเด้ โอ้พี่น้อยแข็ง อย่ามาอ่า โอ้ย <laughs> บุญรอดเนี่ยมาเป็นยูทูบเบอร์เด้อลูกเด้อ อีพ่อตั้งช่องให้เด้อ อืม อืม อืมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืมยำยังอีพอยำยังอีพอ อืมเฮ้ยเฮ้ย ว้า อยากลงดินดินพี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ได้ ลงบ่ได้อืมลงบ่ได้ ลงดินดินบ่ได้เปื้อน อืม เนี่ย โอ้กินข้าวแล้วเขาจะก็ล้างเลยพี่น้องเอ้ย ไป มาให้ย่าเนาะ ให้ย่ามาให้แม่เนาะ พ่อนำก็บ่ได้ล้างหน้าเท่เด้นี่นะ กินก่อนเลยกินตบโมบเลย อืม ล้างไปที่เรียบร้อยนี่ อืมไอเอกก็เมียน อืม อืมโอ้เพิ่นเมียนเพิ่น
มา
เลย
เดี๋ยวอินฟู
อืม <laughs> อืม
ไปซอจากเวิร์ก
สออกเวิร์ก เอาเฮามากินน้ำเพิ่นว่า ตอนกินมันแล้ว หาสออกเวิร์ก สออกเวิร์ก อันนี้สอกสอตบแตบอืม สอตบแตบสออกเวิร์กอืม อืม บุญรอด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  คุณดีดีพี่น้องอยู่ดีดีเนาะบ่ดื้อคุณ เห็นบ่ อืม อืม อืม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 อันนั้นลูกโอ้ยบ่ลงเด้อบ่ลงเด้ออ่าเด้ออุ้ยแข็งยาวโพดพี่น้องเอ้ย
อืมเออบ่ชัว
พูดมาละพูดมาพ่อบุญไทยติหืมหืมป้าป้าจากบ้านเด้อป้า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 เอองัวป้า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 พ่อแม่ป้าป้าอืมดึงหูดึงหูดึงหูโอ้ยดึงหูดึงอาเกตแล้ว
เกตแล้ว
อืมดึงอาเกตแล้วเอ้ยป้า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 อ่ะอ่ะอ่ะอืมอืมป้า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 เอ้ป้าป้าอืมอ่าอืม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 อ่าดึงหูแล้วดึงหูแล้วดึงอาเกตแล้วอาเกตแล้วอืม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  <laughs> ไปยืนแม่นะบัดนี้เนาะแม่เฮ็ดหยังแม่สิสูบยาเอาเจ้าเอาเนาะจะจับสบากันสูบยามันนั่นนี่พอกันเนาะระระนี่ระระเฮ้ยอ้อมกอดนี่พี่น้องเอ้ยป้าป้าป้านี่ป้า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 นี่ป้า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 โอ้ยให้แล้วเจ้าบุญรอดหน่อยโอ้ยให้แล้วนี่ให้แล้วโอ้จะกินนมแล้วนี่ว่าจะกินนมแล้วพี่น้องเอ้ยอืม อ้าวแม่ย่ามาอุ้มหลานได้เด้อ ลูกมานำหลังนาก่อน มา อุ้มหลานแด้ ล้างถ้วยก่อน <laughs> โอ้ยไอเอกก็หักมาพี่น้องเอ้ย หักเชาะ อืม อืม <laughs> มาแล้วย่ามาแล้วย่ามาแล้วย่ามาแล้ว <laughs> อ้าว โอเค โอ้โดยโดยโดยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยไม่อย่างตบเอิกอีพ่อ <laughs> ตบเอิกอีพ่อมาปักปักปักเลย
บอกบอก
บายบาย เป็นบ่ บายบาย อ่ะจังสั้นนะท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้บ่าวบุญนำก็จะจบคลิปกันส่ำนี้พี่น้องเอ้ยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญนำขอกล่าวคำว่า สบายดี